ครับ คลิปนี้มาซ่อม อินเวอร์เตอร์นะครับเนี่ยฝาขาวยอดฮิตนะครับ อาการสุดวิสัยก็คือ จีเจียมนะครับจีเจียมมันเข้านะครับ ส่วนนี้นะครับระเบิดหมดเลยซีระเบิดนะครับ มา หน้าจอไม่ติดนะครับ ไฟไม่จ่ายออกเรามาดูกันว่ามัน จะเสียตรงไหนนะครับ หรือ ครับผมแกะดูแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของ ชุดจ่ายไฟนะครับ เป็นชุด ไม่แน่ใจกี่โวลต์นะครับ เดี๋ยวขอดูรายละเอียด เดี๋ยวจะ มาพูดคุยให้ฟังนะครับ ก็มี C ระเบิดนะครับ มี C ระเบิดเบื้องต้นนะครับ ส่วนของ switching นะครับ ก็จะมี IC switching แล้วก็มี MOSFET นะครับ เราจะทำการเช็คนะครับ คิดว่าคงไม่น่าจะเสียหายเยอะนะครับ เพราะว่า จุดที่เสียก็คือมี จีเจียมนะครับ ภาษาราชการก็คือจีเจียม <laughs> มาพาดตรงส่วนของไดโอดแปลงไฟนะครับทำให้ ไฟลัดวงจรนะครับ แล้วก็สวิตช์ส่วนของด้านฝั่ง 220 นะครับ ที่ผลิตไฟ นะครับ เป็น switching ออกมานะครับ น่าจะเสียนะครับ เดี๋ยวดูใต้ปิ้นนะครับ โอ้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย มีร่องรอยนะครับ เป็นส่วนของ bridge ไดโอดแล้วก็ส่วนของ switching นะครับ นี่ เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะประกอบด้วย IC switching ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ คิดว่าคงไม่น่าจะเหลือนะครับ เราจะถอดอะไร ทำการเปลี่ยนนะครับ ครับเบื้องต้นที่ถอดนะครับ ก็จะมีไดโอดแปลงไฟนะครับ ในส่วนของ regulate ทางฝั่ง output นะครับ แล้วก็จะมี C ตัวนี้ระเบิดนะครับ100ไมโคร25 โวลต์ระเบิดนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ IC เป็นพันครับ IC พัน นะครับ เบอร์นี้นะครับ โอ้ เบอร์อะไรเอ่ย นี่ครับเบอร์นี้นะครับ ตาไม่เห็นหงดี เป็น IC สร้างพันนะครับ เป็น switching นะครับ แล้วก็ส่วนของนี่ครับดูที่มันระเบิดนะครับ เนี่ย ส่วนพวก C พวก R นะครับ บริเวณ เป็นชิปนะครับ ติดกับ IC นะครับ ตัวนี้เราต้องหาวงจรเทียบดูนะครับ ครับใช้ ทินเนอร์หรือเบนซินก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ ในการล้างชิ้นงานของเรานะครับ เพื่อจะให้ตาเราเห็นได้ชัดนะครับ FC ทุกท่าน ก็จะมี R ติดปิ้นนะครับ ดูลักษณะวงจรก็จะ ขาดหลุดลุ่ยเลยนะครับ ตัวนี้เราใช้แว่นขยายอย่างดีเลยนะครับ อยู่ในเครื่องโปรเจคเตอร์สมัยก่อนนะครับ ในทำการซ่อมนะครับโอ้โหคมชัดนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่ชัดมากเลยนะครับ ก็จะเบื้องต้นก็จะมี FET นะครับ MOSFET เบอร์นี้นะครับ MOSFET IRF อะไรไม่รู้7นะครับไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะเทียบเบอร์ดูนะครับ ตัวนี้ช็อตนะครับ แล้วก็จะมีส่วนข้างๆคือพวก ไดโอดพวก R นะครับ ทำให้เป็น R ฟิลนะครับในขา drain นะครับ ตัวนี้ขาดนะครับ R134 ก็จะมี R127 R118 นะครับ R39 C93 นะครับ แล้วก็ IC นะครับ ในส่วนของ switching นะครับ ส่วนของฝั่ง output นะครับ เบื้องต้นที่เจอนะครับ ก็จะมี นี่นะครับตัวนี้นะครับ มีไดโอด1ตัวนะครับ ไดโอด1ตัวแล้วก็ C92 นะครับ ตัวนี้ C92 เป็น ส่วนของไฟลบนะครับ 7912 นะครับ ไฟเลี้ยงทาง 7912 เนื่องจาก จีเจียมนะครับ มันไปพาดนะครับจิ้งจกนะมันไปพาด ไฟใส่กันนะครับ ไฟสูงใส่กันทำให้ช็อตนะครับ switching ทำงานผิดพลาดจ่ายไฟสูง ไม่แน่ใจว่าส่วนของไฟเลี้ยงพวก CPU จะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เราต้องทดลองนะครับ ตัวนี้วัดเบื้องต้นนะครับ พวก C ฝั่ง output นะครับ เราใช้ความต้านทานวัด ตั้งเลี้ยงไดโอดวัดนะครับความต้านทานสูงหมดนะครับ แสดงว่าไม่น่าจะช็อตนะครับ เบื้องต้น ทำการซ่อมส่วน switching ต่อนะครับ ลิ้นพันลิ้นพัน <laughs> ครับอาการของร่องรอยการช็อตนะครับ หลังจากเช็คแล้วก็จะมี R ส่วนไดนะครับ ได MOSFET นะครับ แล้วก็เป็น IC นะครับ เบอร์ยอดฮิตนะครับเป็น IC switching นะครับ34เอ้ย3845นะครับ ตัวนี้วงจรเราเทียบเอากับ switching อีกตัวหนึ่งนะครับ เขามี switching 2ตัวนะครับเราก็เทียบค่า R ค่า C นะครับ เพราะว่าจะมี R กับ C ที่มันระเบิดนะครับ ตัวนี้เป็น R ธรรมดานะครับ ซึ่งช่างเอ๋มันไม่มีอะไรนะครับนานๆได้ซ่อมทีนะครับ ก็จะเป็น R ธรรมดามาบัดกรีใส่ใต้ปิ้นนะครับแล้วก็ใช้กาวล็อกนะครับ อันนี้ตัวเทียบ IC ว่าเราใช้เบอร์อะไรครับ แต่ว่าชุดนี้กำลังไฟจะเยอะกว่านะครับเพราะฉะนั้น MOSFET ก็จะค่าก็จะเยอะกว่านะครับ ก็จะมี R 134นะครับ ตัวนี้เป็น R field นะครับ ส่วนของขา drain ของ MOSFET นะครับ มี C นะครับภาคฟิลเตอร์แล้วมีไดโอดนะครับ ไดโอดใต้ปิ้นนะครับ ไดโอดตัวนี้นะครับเสีย เปลี่ยนนะครับ ส่วนชุด output นี่เท่าที่วัดก็ยังไม่ช็อตนะครับ ก็จะมีส่วนของไดโอดเพราะว่ามัน จิ้งจกหรือจีเจียมนะครับมันไปพาดช็อตนะครับมันที่จริงมันไม่ได้เสียแบบปกตินะมันเสียแบบผิดปกตินะครับคือมีอะไรไปทำให้มันช็อตนะครับ ไม่ได้เกิดจากภาค จ่ายไฟที่ทำงานผิดพลาดนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะลามไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน MOSFET นะครับเปลี่ยน IC switching นะครับเป็น IC ผลิตความถี่นะครับ แล้วเราจะทดลองดูนะครับว่ามันได้ไหมนะครับ ก็สำหรับใครที่เรียนช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ผ่านการซ่อมทีวีโดยเฉพาะ IC ส่วนของ switching นะครับ ถ้าดูแล้ว นะครับก็จะง่ายนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่วงจรเป็นไม่ได้ซับซ้อนเหมือนกับทีวีที่เราเคยซ่อมมาเลยนะครับก็เป็น switching ธรรมดานะครับที่มี opto นะครับในการ feedback ไฟนะครับเพื่อควบคุมแรงดันนะครับแล้วก็จะมีส่วนของ พวก R พวก ทรานซิสเตอร์นะครับ ที่ ป้อนกลับ feedback ไปให้วงจรผลิตความถี่นะครับ ตัวนี้ก็จะชุดนี้จากที่วัดดูคร่าวๆจากเครื่องอื่นก็จะ ผลิตไฟบวกลบนะครับเป็น 12 โวลต์นะครับในตัวนี้เนี่ย จะมี IC 7912 นะครับ ส่วนนี้น่าจะเป็นส่วนที่ผลิต ไฟให้ส่วนของ CPU นะครับถ้าตัวนี้เสียนะครับก็คือระบบก็จะล่มหมดไฟหน้าจอจะไม่ติดนะครับ เดี๋ยวรออะไรนะครับ ครับ ถ้าเกิดว่าค่า C ตัวไหนเราไม่รู้จักนะครับอย่างเนี้ยหาวงจรไม่ได้นะครับ เพราะว่าหลายอาจารย์ทำวงจรให้แต่ไม่บอกค่า C นะครับถ้าไม่รู้นะครับเราเทียบ กับชุดจ่ายไฟอีกชุดหนึ่งนะครับเนี่ยอย่างเช่น C ตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ C95 นะครับเห็นไหมครับ C95 เขาเสียนะครับมีค่าเท่ากับ15นาโนฟารัดนะครับเพราะว่าช่างอีได้แกะ ตัวนี้นะครับ แกะ C ตัวนี้ออกมานะครับ15นาโนฟารัดนะครับ C ตัวนี้ก็อยู่ที่ C85 นะครับ ตัวเลขเขาก็จะผิดเพี้ยนกันนิดนึงนะครับ C85 ได้วัดได้14 15 14 15นาโนฟารัดนะครับเราก็ไปหา C มาใส่นะครับ นะครับ รหัสมันจะต่างกันที่แต่ตัวเลขด้านหน้านะครับอย่างเช่น R39 นะครับ 1K ตัวนี้ก็ อาจจะเป็น390นะครับผิดเพี้ยนนิดนึงนะครับผิดเพี้ยนที่ตัวเลขแต่ว่าลักษณะจะใกล้เคียงกันนะครับ การซ่อมทุกครั้งนะครับถ้าเราเห็นรอยไหม้นะครับเรา อาจจะใช้อะไรขัด อาจจะใช้ทินเนอร์ขัดทินเนอร์ เบนซินน้ำมันเบนซินกับแปรงนะครับขัดให้มันสะอาดที่สุดนะครับ เพราะว่าบางทีมันมี เยี่ยวของจิ้งจกนะครับหรือจิเจียมนะครับเนี่ย นี่จะขัดให้มันสะอาดนะครับ ภาคจ่ายไฟในที่นี้บริเวณนี้ก็2ชุดแล้วครับที่เห็นนะครับ
เงินใหม่
ส่วน ชุด อีกฝั่งหนึ่งนะครับ3ชุด นี่ครับชุดที่3นะครับ4ชุดเลยนะครับ เป็นภาคจ่ายไฟ4ชุดแล้วนะครับ แต่ละส่วนก็ทำงาน แยก จากกันนะครับ แต่ว่าเป็นชุดที่ควบคุม จ่ายให้ ECU นะครับCPU นะครับโทษที <laughs> remap รถยนต์หน่อยบ่อยไปหน่อย <laughs> ก็ที่จริงก็เป็นอันเดียวกันนะครับ ECU พวก CPU อะไรนะครับนะครับชิป CPU นะครับ ไฟเลี้ยงตัวนี้ถ้าไม่มาก็หน้าปัดก็จะไม่ขึ้นนะครับ FC เพราะฉะนั้นเราต้องทำส่วนของ switching ภาคจ่ายไฟหลักนะครับ ให้มีไฟก่อนนะครับถึงจะซ่อมอันอื่นได้นะครับ ในส่วนของชุดไฮโวลต์นะครับ ชุดบัคนะครับไฟจาก ไฟบัสนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้วัด <laughs> เราเห็นตัวเสียก่อนแล้วก็เลยทำการเช็คก่อนนะครับแล้วก็เช็คพวกIGBT นะครับฝั่ง output เนี่ยก็ไม่มีตัวช็อตนะครับ FC ก็คือไม่น่าจะลามถึงส่วน output ได้นะครับ ส่วนตัวพัดลมที่ช่างอีได้ทำคลิปครั้งก่อนนะครับเป็น ว่าเป็นพัดลมอะไรนะครับเป็นพัดลม DC 12 โวลต์นะครับ12 โวลต์ 0.4 แอมป์นะครับมีทั้งหมด3เส้นครับ พูดง่ายๆคือตัวนี้สามารถ speed ความเร็วได้นะครับ อาจจะมี2 speed นะครับ ใช้ทรานซิสเตอร์ในการ จ่ายนะครับ ในการให้ speed เหมือนเข้าเกียร์รถนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปตอนที่ใส่อะไหล่นะครับ เรียบร้อยครับผมประกอบเรียบร้อยนะครับสำหรับ การซ่อมนะครับ ส่วนของภาคจ่ายไฟนะครับ ในส่วนของไฟ บวกลบนะครับ ไฟลบ 12 โวลต์นะครับ ซึ่งเป็นภาคจ่ายไฟ1ใน 4ของอินเวอร์เตอร์ hybrid 5.5K นะครับ ฟ้าขาวตัวนี้นะครับ ก็มีประมาณ มี power MOSFET นะครับ แล้วก็มี R มี C ใต้ปิ้นนะครับ เราสามารถเทียบนะครับ สรุปแล้วเราสามารถเทียบกับ power supply ที่มีอยู่แล้วนะครับ ค่ามันจะใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าวงจรนี่มันไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ เป็น switching ธรรมดานะครับ แปลงไฟออกมานะครับ มีไดโอด3ตัวนะครับเสียไปตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าเกิดจาก ไดโนเสาร์ยุคล้านปีนะครับเขาเข้ามาทำให้ supply ตัวนี้ช็อตนะครับ ก็สรุปแล้วไม่หนักเท่าไหร่นะครับสำหรับการซ่อมนะครับ ไม่หนักเท่าไหร่ MOSFET มี MOSFET มี R fuse นะครับ มี IC switching นะครับ regulator switching นะครับ ตัวดำๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีไดโอด อยู่1ตัวนะครับ มี C นะครับ ค่า 15 นาโนนะครับ ดังต้นคลิปนะครับ เป็น C ติดปิ้นนะครับ แล้วก็มี R ติดปิ้นอยู่2ตัวนะครับ เราหาไม่ได้นะครับ เอาจากอีเลิกลาการซ่อมไปนานแล้วเพิ่งมาซ่อมนะครับ ก็ได้เอา R ค่าธรรมดานะครับ1/4นะครับ1/4วัตต์นะครับ1/4วัตต์มาขนาน มาคร่อมนะครับ อาจจะไม่สวยงามครับ แต่ว่ามันใช้งานได้นะครับ อาจจะทนกว่า C ติดปิ้น R ติดปิ้นก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ FET ตัวนี้นะครับ มันหาแทนไม่ได้จริงๆครับ ตัวนี้มันสเปคมัน 7 แอมป์ 1000 โวลต์นะครับ ทนแรงดันได้ 1000 โวลต์นะครับช่างเอ๋ก็เอาสเปคใกล้เคียงนะครับ เอาเครื่องเชื่อมนะครับ <laughs> อะไรของเครื่องเชื่อม อินเวอร์เตอร์นะครับ เบอร์ K38 อะไรนะครับ สักอย่างนี้นะครับจำไม่ได้ <laughs> ตัวนี้นะครับ เป็นตัวใหญ่กว่านะครับ ทนกระแสได้ 20 แอมป์นะครับ ตัวนี้ได้ 7 แอมป์นะครับ ก็หา ให้ FC นะครับ เพราะว่ารีบใช้นะครับ จะสั่งอะไรก็ คงจะนานนะครับ เพราะว่าใช้เป็นประจำนะครับ ก็เลยต้อง มีเก่าบ้างใหม่บ้างผสมนะครับอันที่หาได้ก็ไปซื้อนะครับ อย่าง IC นะครับ ดัดแปลงไม่ได้ก็ต้องไปซื้อนะครับ แล้วก็ คงจะหมดแล้วนะครับดูปลั๊กนะครับทำความสะอาดพัดลมดีๆนะครับพัดลมดูดอากาศนะครับคลิป ที่ช่างเอนำเสนอนะครับ โคตร01นะครับ พวกพัดลมนะครับแล้วก็ทำความสะอาดดีๆนะครับ แล้วก็ดูแจ็คดีๆข้อต่ออะไรนะให้แน่นอนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว จะทำการเปิดลองนะครับ คืออาการเครื่องนี้นี่มาแรกๆนี่ไฟยังไม่เข้านะครับ เดี๋ยวช่างเอจะทำการลองนะครับยังไม่ได้ลองเลยนะครับ มาลองพร้อมกัน จะตุ่มหรือจะตับ <laughs> จากประสบการณ์ซ่อมมาเกือบ30 ปีนะครับก็มีบ้างนะครับตุ่มตั้มอะไรนะครับประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวลองดูครับเสียบรุ่น อ้าวเงียบนะครับอ้าวไฟเข้านะครับไฟเข้าเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ก็คือส่วนที่เสียก็คือส่วนที่เป็น switching เลี้ยง ไฟเลี้ยงให้ IC นะครับCPU นะครับอย่างบอร์ดตัวนี้นะครับเป็นไฟเลี้ยงนะครับถ้าตัวนี้ไม่ผลิตไฟมานะครับวงจรก็จะไม่มี ไฟเลี้ยงทั้งระบบเลยครับตัดการทำงานทั้งระบบเลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามช่างเอ๋ทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นจูนรถ remap รถยนต์ ซ่อมเครื่องเสียงตู้เย็น เครื่องซักผ้าโซลาร์เซลล์ หรือไม่ปลูกทุเรียน <laughs> หลายอย่างนะครับคลิปที่ช่างเอ๋ทำได้ก็จะ นำเสนอให้ FC ที่ติดตามนะครับได้รับชมนะครับ กับช่างเอ๋ทำได้ครับสวัสดีครับผม